รัฐมนตรีช่วย ท่านผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคท่านผู้เข้าร่วมประชุมครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้นโยบาย10 ข้อทั้งแนวทางพวกเราคงชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆตรงนี้พูด3เรื่อง สำคัญ นะครับในมุมมองของข้าราชการประจำแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราคงจะต้องเดินไปร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่ายสุขภาพทั้งหมด นะครับ ก่อนอื่นต้องเรียนท่านผู้เข้าร่วมประชุมครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับพวกเราเลยใส่ชุดข้าราชการที่กระทรวงสาธารณสุข จริงๆการใส่ชุดข้าราชการเนี่ยเราใส่มาเมื่อ สักประมาณเกือบปีแล้วครับส่วนใหญ่ภูมิภาคจะใส่ทุกวันจันทร์นะครับพวกเราทุกคนคงทราบดี ที่กระทรวงมักไม่ค่อยได้ใส่นะครับ เราเริ่มมาใส่เมื่อที่เรารวมตัวกันแล้วก็ เห็นว่าการเป็นข้าราชการในขณะนั้นเป็นหลักของแผ่นดินนะครับ เป็นสถาบันหลักในการที่จะดูแลประชาชนในยุคที่ยังไม่มีรัฐบาลนะครับ จากนั้นที่กระทรวงสาธารณสุขก็ใส่ทุกวันจันทร์นะครับซึ่งผมก็คิดว่า เป็นการแสดงถึงจุดยืนของพวกเราซึ่งเป็นข้าราชการของแผ่นดินนะครับแล้วก็จะต้องดูแลประชาชนทั้งประเทศนะครับ ใน3หัวข้อที่ผมคิดว่าขออนุญาตแลกเปลี่ยนวันนี้เพื่อที่จะเห็นว่า สิ่งที่เราจะเดินต่อ ในเชิงระบบ ในยุคที่รัฐบาลคสช.มีระยะเวลาประมาณ1 ปี นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างในมุมมองของเราที่คิดว่าทำเลยและทำทันทีเพื่อให้มีผลสำเร็จนะครับ ผมคิดว่ามีอยู่3เรื่องนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเรื่องอื่นๆไม่สำคัญนะครับแต่ผมคิดว่า คงเป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดไปแล้วไม่ว่าเรื่องกำลังคนหรือเรื่องอื่นๆก็ตาม นะครับเป้าหมายเราคงจะเห็นตรงกันคือ ประชาชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข นะครับทั้งสองเรื่องนี้คงไปแปลงออกมาเป็นเรื่องต่างๆซึ่งผมคิดว่าในเรื่องเจ้าหน้าที่มีความสุขคงมีการทำอยู่มากแล้ว นะครับผมคงจะขอพูด3เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องธรรมาภิบาล ผมคิดโดยนโยบายท่านรัฐมนตรี ผมคิดตรงกับสิ่งที่เราได้ทำมาตลอด1 ปีนะครับ ผมคิดว่าประชาคมสาธารณสุขที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน นะครับผมท้าความนิดเดียวครับเพื่อให้ท่านผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบว่า ประชาคมสาธารณสุขเกิดขึ้นอย่างไร นะครับในช่วงที่รัฐบาลที่แล้วที่มีการพูดคุยกันเรื่อง ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรนะครับ ได้มีเวทีขึ้นเวทีหนึ่ง แล้วก็ได้เชิญปลัดกระทรวง นะครับเข้าไปร่วมนะครับเพื่อที่จะ ฟังความเห็นว่าทิศทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ผมในฐานะที่ถูกเชิญไปด้วยผมก็เชิญประชุม ชมรมของเราทั่วประเทศนะครับ30 กว่าชมรม นะครับในวันเสาร์เพื่อที่จะกำหนดท่าที ว่ากระทรวงสาธารณสุขเห็นอย่างไร และในวันนั้นที่เราเห็นตรงกันก็คือจะต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง นะครับก็เลยรวมตัวกันเป็นประชาคม แล้วก็เมื่อประชุมครั้งที่2นะครับก็ออกมาชัดเจนครับว่าไม่เอารัฐบาลที่โกงประชาชน ผมคิดว่านี่คือที่มาของประชาคมสาธารณสุข นะครับแล้วก็ประชาคมนี้ขณะนี้เติบโตมากขึ้น แล้วผมก็คิดว่าเป็นประชาคมที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะปกป้องกระทรวง ไม่จะปกป้องใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าเป็นหัวหมูทะลวงฟันให้กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นองค์กรที่เกิดขึ้นเป็นการรวมตัวของพวกเรา เพื่อที่จะปกป้องสิ่งดีๆนะครับเพื่อที่จะทำสิ่งดีๆให้กับบ้านเมือง นะครับในสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดหลังจากที่เราบอกว่าไม่เอารัฐบาลโกงประชาชน มีคำถามครับว่ากระทรวงสาธารณสุขโกงไหม โกงเวลาราชการไหม มาสายโกงเวลาราชการหรือไม่อย่างไร ซื้อยามีเปอร์เซ็นต์ไหม นะครับผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เรากลับมาดูปัดกวาดบ้านเราตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ ขณะนี้เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ท่านพลตำรวจสุรเชษฐ์ท่านรองปลัดสุรเชษฐ์นะครับ ร่างระเบียบกระทรวงสาธารณสุขฉบับใหม่เรียบร้อย นะครับเตรียมที่จะใช้เรื่องนี้สำหรับการจัดซื้อจัดจ้าง5เรื่อง นะครับเรื่องของประกาศจริยธรรมนะครับของการรับและการให้สิ่งสนับสนุน เราคงทำเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะออกมาใช้ จริงๆตั้งใจจะออกมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีรัฐบาลและคนลงนามน่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เลยรอจนมีรัฐบาลนะครับผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้คือปรากฏการณ์ในกระทรวงที่เราพยายามที่จะเดินหน้า ที่จะพูดถึงเรื่องธรรมาภิบาล นะครับนอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย นะครับซึ่งเราก็วางระบบและเข้าปปสป สำหรับการ ที่จะดูแลพวกเราให้เกิดความเป็นธรรมเรื่องเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องภายในของกระทรวงนะครับแต่ผมคิดว่าต้องแลกเปลี่ยนเพื่อให้พวกเราเห็นว่า ในกระทรวงสุขเรากำลังเดินอะไร ช่วงเวลาที่ผ่านมาผมไปพบปปชครับ ไปพบท่านกรรมการปปช ไปพบกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันได้ประชุมร่วมกัน นะครับเราคุยกันเรื่อง Integrity Pact คุยกันเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้การจัดซื้อจัดจ้าง นะครับการไม่ล็อกสเปคนะครับการที่จะทำต่างๆซึ่งผมก็ได้เรียนแล้วออกมาเป็นระเบียบที่เรากำลังจะ launch ออกไป นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องธรรมาภิบาล พวกเราเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่ท่านรัฐมนตรีประกาศเป็นนโยบายข้อที่10เรากำลังทำอย่างเต็มกำลังนะครับ ส่วนเรื่องคอร์รัปชันเวลาต่างๆผมคิดว่าขณะนี้ทุกเขตกำลังทำเรื่อง Better Service นะครับเราคงไม่ได้กำหนดแล้วครับว่าจะต้องมาทำงานกัน 8:30 น.นะครับเพียงแต่ว่าแต่ละเขตแต่ละโรงพยาบาลไปนั่งดูกัน ว่าอะไรที่จะทำให้เกิด better service สำหรับประชาชน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ผ่านเวลามาประมาณ 3 เดือนละเรากำลังจะตามประเมินว่า better service ที่เกิดขึ้นและรูปธรรมที่จริงเป็นอย่างไร นะครับผมคิดว่าเรื่องประเด็นธรรมาภิบาลพวกเราคงพร้อมเดินหน้าเต็มที่ และผมก็เชื่อว่าประชาคมที่เรารวมตัวกันมาขณะนี้ นะครับมีอยู่30กว่าชมรมและจริงๆเราเชื่อมต่อไปถึง ทางมหาวิทยาลัยเชื่อมต่อไปถึงสมาคมข้าราชการพลเรือน เชื่อมต่อไปต่างๆเพื่อที่จะบอกว่าข้าราชการจะต้องเป็นหลัก ในการที่จะพัฒนาบ้านเมืองในอนาคตและที่สำคัญคือ ต้องดูแลเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่ให้เกิดขึ้นผมคิดว่าเรื่องนี้เราตรงกัน ดังนั้นในปีนี้ผมคิดว่าที่เราอยากจะเติมและผมได้เสนอในที่ประชุมกระทรวงนะครับ ก็คือการตรวจสอบการใช้งบประมาณ 200,000 ล้าน ของกระทรวงสาธารณสุข เป็นกองทุนประกันสุขภาพ 114,000 ล้านและอีก 80,000 ล้านเป็นของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งข้างใน 80,000 ล้านนี้เป็นเงินเดือนประมาณหลายหมื่นล้าน ผมคิดว่าเรื่องนี้พวกเราทุกคนต้องช่วยกันตรวจสอบ และผมคิดว่าเราคงจะต้องตั้งกรรมการที่มีภาคส่วนต่างๆนะครับและรวมทั้งพวกเราประชาคมที่มีอยู่ นะครับจะต้องช่วยกันตรวจสอบกันอย่างเข้มข้น เพื่อให้การใช้เม็ดเงิน 200,000 ล้านเป็นไปตามกฎหมาย นะครับสอดคล้องแล้วก็ตรงไปที่ประชาชนนะครับไม่ให้เกิดมี conflict of interest ใดๆเกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับกลไกนะครับ เราได้ ร่วมกับปปช.นะครับขณะนี้ทำอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกคืออสม.นะครับมีการลงนาม MOU แล้วก็มีงบประมาณตั้งไว้สำหรับการพัฒนา กลไกที่จะตรวจสอบ สิ่งที่เราได้เพิ่มเติมก็คือ พยาบาลสำนักการพยาบาลแล้วก็สภาพยาบาลได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและปปช.ขณะนี้เซตกลไกเกิดขึ้นให้เกิดขึ้นในทุกโรงพยาบาลอย่างที่ท่านรัฐมนตรีอยากเห็น นะครับเราได้เซตเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เรากำลังจะเดินต่ออย่างไรเพื่อที่จะเชื่อมกับศูนย์ ป้องกันและต่อต้านทุจริตในกระทรวงให้ชัดเจนมากขึ้น ดังนั้นผมคิดว่าประเด็นธรรมาภิบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างการแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็การใช้งบประมาณ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันตรวจสอบและที่สำคัญคือประชาชนต้องได้รับทราบครับว่างบประมาณทั้ง 200,000 ล้านนี้ไปใช้กับใครบ้างอย่างไร นะครับเป็นประโยชน์และตรงกับวัตถุประสงค์ตรงกับกฎหมายหรือไม่อย่างไร ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญครับนั่นก็เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองผมคิดว่าเรื่องของการปฏิรูประบบสุขภาพ ผมขออนุญาตมีหนังสือเล่มหนึ่งครับ ผมคิดว่าท่านสวรสคุณหมอคมที่สุดในสมัยนั้นรวมทั้งอาจารย์สมเกียรติคงจะได้เผยแพร่นะครับเพื่อให้เห็นภาพว่า หนังสือเล่มนี้เขียนว่าบทสังเคราะห์ข้อเสนอ บทบาทกระทรวงสาธารณสุขในศตวรรษที่ 21 มีการประชุมเมื่อเดือนมิถุนายน 2554 ครับขณะนี้ผ่านมา 3 ปี นะครับในเวทีนั้นผมคิดว่าในกระบวนการเตรียมการเรื่องนี้เนี่ยเราทำทั้ง Inside Out และ Outside In Inside Out ก็คือทุกกรมถ้าจำได้ตอนนั้นสมัยนั้นผมเป็นรองปลัด นะครับได้เชิญทุกกรมแล้วก็คุยกันว่าภาพข้างหน้า ของระบบสุขภาพเป็นอย่างไรและบทบาทกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างไร เดือนมิถุนายนเราไปทำ Outside In ครับ นะครับในเรื่องนี้จะบอกว่าใครเข้าร่วมบ้างและมีข้อเสนอข้อสรุปอย่างไรนะครับผมคิดว่าเป็นการรวมภาคีเครือข่าย สุขภาพ ทั้งในกระทรวงนอกกระทรวงภาครัฐเอกชนและภาคองค์กรประชาชนต่างๆอย่างมากมาย เราคุยกัน2 วัน นะครับประเด็นที่ตั้งเอาไว้นะครับผมขออนุญาตสั้นๆสิ่งที่อยากเห็นคืออยากเห็นระบบสุขภาพที่เป็นองค์รวม อยากเห็นโครงสร้างการบริหารระบบบริการที่ไม่รวมศูนย์ ต้องเพิ่มหน่วยบริหารจัดการระดับเขต บางหน่วยงานควรปรับให้คล่องตัวและเป็นอิสระ และต้องมีระบบที่จะสร้างภาคประชาชนให้เข้มแข็งอย่างจริงจัง ผมคิดว่านี่คือ5คำถามคำตอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ และผมคิดว่าคำตอบในเรื่องนี้เราเอามาเป็นแนวในการที่ปฏิรูปตลอด2 ปี นะครับที่เราเดินหน้าเรื่องนี้ นะครับโดยเฉพาะการที่กระทรวงสาธารณสุขควรจะเล็กลง ควรจะเป็น National Health Authority ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ชอบคำว่า Authority นะครับควรจะต้องมีกลไกที่จะกำกับนโยบายระดับประเทศ โดยกระทรวงสาธารณสุขเป็นเลขา นะครับ สถานบริการต้อง รวมตัวกันเป็นเขตและก็กระจายอำนาจไปไว้ที่เขต ผมคิดว่าเขตสุขภาพเป็นสิ่งที่เป็นคำตอบสำหรับเรื่องนี้ นะครับ ผมคิดว่าสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับข้อ 5.2 ชัดเจนนะครับที่บอกว่า จัดให้มีกลไก สร้างกลไกการจัดการสุขภาพในระดับเขต แทนการกระจุกตัวอยู่ที่ส่วนกลาง ผมคิดว่านี่เป็นนโยบายรัฐบาลนี้ครับข้อ 5.2 นะครับนั่นคือสิ่งที่ตรงกันระหว่างสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังเดินเรื่องเขตสุขภาพ นะครับแล้วก็ปรากฏอยู่ในสิ่งที่เราเอาออกมาเป็นบอร์ดในวันนี้และผมคิดว่าที่ท่านรัฐมนตรีจะลงไปดูก็จะเห็นภาพว่าตลอด2 ปี เราทำเรื่องเขตสุขภาพอย่างไรรูปธรรมที่เกิดขึ้นกำลังจะเป็นอย่างไร ผมขอสั้นๆตรงนี้นะครับ เขตสุขภาพที่เราวางเอาไว้เนี่ยคงมีสองส่วน หัวใจของมันคือการจัดบริการร่วมกัน ภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ เราคงไม่สามารถทำให้เกิดความเท่าเทียมที่ระดับจังหวัดได้ แต่เราทำให้เกิดความเท่าเทียมในระดับเขตได้ งั้นผมคิดว่าสสที่มีอยู่พยายามจะดึงทรัพยากรเข้าจังหวัดขณะนี้ผมคิดว่าเขตจะเป็นคำตอบ นะครับสำหรับการที่จะจัดบริการร่วมกัน และสิ่งที่เราอยากเห็นและกำลังเดินต่อก็คือไม่ใช่เฉพาะสถานบริการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับคงเป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีอยากเห็น ก็คือทุกหน่วยงานจะต้องมาร่วมกันวางระบบบริการ ในเขตร่วมกัน นะครับ ผมคิดว่านี่เป็นหัวใจสำคัญจะต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับเราคงไม่สามารถย้ายคนได้หรอกครับเพราะมันกระจุกกระจายแบบที่ผ่านมาในอดีต แต่เราสามารถที่จะจัดบริการร่วมกันได้ ผมคิดว่านี่เป็นหัวใจ ข้อที่สองคือการบริหารจัดการร่วม เดิมเราคิดว่า ในการวิจัยนะครับในการประเมินผลซึ่งมี อ้างอิงในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วินัยและรัศมิตทองสุประสิทธิ์นะครับรวมทั้งมูลนิธินะครับสถาบันวิจัยด้านการคลังของท่านประธานอนุกรรมการการเงินการคลังคืออาจารย์กนิษฐ์แสงสุพรรณแล้วก็การศึกษาของ อาจารย์ไพบูลย์ บอกชัดเจนว่าเขตควรจะเดินต่ออย่างไร ผมคิดว่านั่นเป็นหัวใจสำคัญในทางวิชาการที่จะบอกว่าเขตเป็นคำตอบ แต่คงไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันควรจะต้องเพิ่มเติมหลายเรื่อง ซึ่งผมคิดว่าขณะนี้แปลออกมาเป็นเขตสุขภาพประชาชน ซึ่งมีการมีส่วนร่วมของประชาชนแต่ที่สำคัญคือต้องมีพันธสัญญา และผมคิดว่ากลไกการบริหารจัดการร่วมกันที่เขต จะเป็นกลไกที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่าการที่อยู่ที่ส่วนกลาง ไม่จะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขหรือสปสช. งั้นกลไกของ การบริหารจัดการที่ระดับเขตโดยมีการกระจายอำนาจไปให้เขตได้บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ที่เขตสุขภาพจะเป็นคำตอบสำหรับเรื่องนี้ นะครับงั้นผมคิดว่าการจัดบริการร่วมและก็การบริหารจัดการร่วมที่ระดับเขต จะเป็นคำตอบสำหรับการปฏิรูปในทศวรรษที่ 21 ตามสิ่งที่เราได้ ศึกษากันมา ผมขออนุญาตไปเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของการเงินการคลัง นะครับเรื่องนี้ 12 ปีที่เกิดขึ้นมีข้อดีมากมาย มีจุดอ่อนมากมาย นะครับผมคิดว่าขณะนี้ ทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งประชาชน ทุกข์เกิดขึ้นทั้งหน่วยงาน ทั้งองค์กรนะครับรวมทั้งระดับองค์กรด้วย ปรากฏแล้วนะครับ ผมคิดว่า evidence ที่มีอยู่คงจะได้นำเรียนท่านรัฐมนตรี นะครับสิ่งที่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของ blinding cataract ที่ยังไม่ได้ลดลงถึงแม้เราจะทำเชิงปริมาณปีละแสนกว่าล้าน นะครับอื่นๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องประเมิน การใช้งบประมาณทั้งสิ้น นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับประชาชน กำลังได้รับบริการครบถ้วนอย่างไรผมคิดว่าขณะนี้เป็นการเห็นที่แตกต่างกันระหว่างสองแนวคิด แนวคิดแรกคือการเอาการเงินนำระบบบริการ เอาการเงินไปตั้งไว้ แล้วให้จัดบริการเพื่อไปรับเงิน กับอีกอันหนึ่งคือระบบบริการนำหน้าและเอาการเงินสนับสนุน ผมคิดว่าสองแนวคิดนี้เป็นสองแนวคิดที่พวกเราในเวทีนี้ต้องตัดสินใจว่าควรจะเดินอย่างไร นะครับสิ่งที่เราปฏิรูปเขตสุขภาพเนี่ยผมคิดว่า Six Building Block ที่องค์การอนามัยโลกแนะนำชัดเจนนะครับว่า Financial Mechanism เป็นส่วนหนึ่งของระบบบริการของ Six Block ที่เราควรจะเดินถ้าจะต้องจัดบริการหรือว่าจัดระบบสุขภาพ นั้นผมคิดว่าสองอันนี้เป็นแนวคิดที่จะต้องตัดสินใจกัน ซึ่งขณะนี้ต้องเรียนนะครับถ้าบอกว่าอยู่ในระหว่างการเจรจา ก็ขอให้เจรจากันด้วยพื้นฐานของความจริงใจที่จะแก้ปัญหา ผมคิดว่านี่จะเป็นทางออกและนี่จะเป็นการปรองดองสมานฉันท์ที่แท้จริง สำหรับการที่จะใช้กลไกการเงินการคลัง ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน 114,000 ล้านนะครับค่าหัวประชาชน 2,895 บาท ผมคิดว่าทุกคนต้องรับรู้ว่า บริหารจัดการอย่างไรไปที่ใครอย่างไรและควรจะบริหารอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมขอนิดเดียวครับ กระทรวงสาธารณสุขไม่เคยคิดจะนำเงินก้อนนี้เข้าที่กระทรวงสาธารณสุขเลย นะครับเพียงแต่ขอให้เงินก้อนนี้สนับสนุนไปที่เขตบริการ ถ้าเขตบริการเกิดขึ้นได้จริง วางแนวทางที่จะบริหารจัดการเงินของประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้บริการในพื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับโรงพยาบาลที่ขาดทุนได้รับการช่วยเหลือ